โรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูก แต่หลายคนคิดว่ามันไม่ใช่กระดูกค่ะ มันมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า ยังไม่พอยังปวดสะบักล้าวมาที่แขน บางคนปวดหลังล้าวลงขาล้าวลงก้นกบ วันนี้ค่ะ มีผู้ป่วยรายหนึ่งนำฟิล์มเอ็กซเรย์มาให้อาจารย์ดู และให้อาจารย์ดูว่าเขามีความผิดปกติอย่างไร ตามมาเลยค่ะ ฟิล์มเอ็กซเรย์แรกที่เราจะเห็นเนี่ย อันนี้เป็นฟิล์มจริงเลยนะคะ กระดูกต้นคอเรามีทั้งหมด เจ็ด ชิ้น บริเวณที่ผิดปกติชัดเจนที่สุดคือบริเวณนี้ค่ะ ตรงกับที่อาการของผู้ป่วยเป็นเลยก็คือมีอาการชา ร้าวไปที่สะบัก และเจ็บบริเวณแขนโดยเฉพาะนิ้วโป้และนิ้วชี้ เรามาดูอีกภาพหนึ่งนะคะ อีกภาพหนึ่งเนี่ยเราจะมาดูกระดูกเขาเนี่ยมีความทรุดหรือมีความผิดปกติบริเวณเขาเรียกว่า ซี ห้า ต่อบริเวณ ซี หก ซึ่งรูระบบประสาทนั้น เดี๋ยวจะขยายให้ดูว่ารูระบบประสาทเป็นอย่างไรค่ะ ตามมาเลยค่ะ ระบบประสาทในร่างกายนั้นเกี่ยวร้อยกับระบบกระดูก เพราะว่าหนึ่งข้อของระบบกระดูกนั้น จะมีเส้นระบบประสาทวิ่งผ่านมาเห็นไหมคะ วิ่งผ่านมาจะควบคุมการทำงานของนิ้วมือ เท้า หลัง อาการชามือ อาการปวดหลังล้าวลงขา เกี่ยวข้องกับกระดูกทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง ถ้าเราดูแล้วเนี่ย การวิเคราะห์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า นี่คือบริเวณด้านหน้า การปวดเห็นไหมคะ มันจะปวดตั้งแต่นิ้วนี่นะคะ นิ้วโป้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และก็นิ้วก้อย อีกทั้งบางคนปวดบริเวณหลังล้าวลงขา บริเวณด้านนอก ด้านใน ถึงบริเวณปวดเข่าก็มี ระบบประสาททั้งนั้นไม่ใช่เกิดจากเข่าเสื่อมนะคะ ถ้าปวดบริเวณกระดูกสันหลังแล้วล้าวมาที่ระบบประสาท บางคนปวดก้นค่ะ อันนี้คือด้านหลังของผู้ป่วย ปวดบริเวณก้นกบบริเวณนี้ค่ะ เรามาหาสาเหตุกันว่าการปวดนั้นส่งผลกระทบ และเราจะหาวิธีการแก้ปัญหาอาการปวดแบบนี้ได้อย่างไรคะ สมุนไพรอะไรที่จะดูแลระบบกระดูก และข้อให้กลับมาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญที่สุดลดการอักเสบได้ด้วย สมุนไพรตัวนั้นมีงานวิจัยรองรับ และทำในประเทศไทยอีกทั้งโรงพยาบาลศิริราช ก็ได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับระบบปวดหลังส่วนล่าง ปวดแล้วล้าวลงขา และคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมแบบหนักๆ งานวิจัยชัดเจน และที่สำคัญที่สุด เราบรรจุสมุนไพรเถาวัลย์เปรียง ไปเป็นยาหลักแห่งชาติแล้ว แต่ท่านผู้ชมขาสมุนไพรนั้นมากเกินไปกล้ามเนื้อก็อ่อนแรง น้อยเกินไปก็ไม่สามารถลดปวดแก้อักเสบได้ วันนี้ค่ะ อาจารย์อุบลจัดเต็มและจัดให้ดีที่สุด เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นกระดูกต้นคอเสื่อม กระดูกปวดที่หลังร้าวลงขาชาปลายมือปลายเท้า และบางคนปวดเข่าหาทางออกไม่ได้ ต้องดื่มสมุนไพรที่มีเถาวัลย์เปรียงเป็นองค์ประกอบ และเสริมด้วยสมุนไพรที่ต้านการอักเสบ ลดอาการปวด ตัดวงจรการเจ็บปวด ด้วยสมุนไพรก้านตอง เพราะฉะนั้นสองกำลังผนึก เพื่อดูแลระบบกระดูก ระบบเส้นประสาท และที่สำคัญที่สุด ลดอาการปวดอย่างชัดเจน ด้วยสมุนไพรสองพลังบวก นั่นก็คือก้านตองและเถาวัลย์เปรียง แต่ข้อควรระวังเถาวัลย์เปรียง อย่าไปซื้อกิน แบบทั่วๆไปนะคะ เพราะว่ามากเกินไปเน้นย้ำค่ะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง น้อยเกินไปการรักษาก็ไม่ได้ผล วันนี้จัดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูแลกระดูก ข้อต่อ เอ็น กล้ามเนื้อ และลดอาการปวดแบบตัดวงจรการเจ็บปวด ได้ด้วยสมุนไพรที่ทรงพลัง ดูแลทั้งระบบค่ะ